ยื่นเรื่องตอนแรกเราจะขอขยายถึงธันวาของปี 68 นะครับ ก็ส่งไปทาง
เมื่อวันที่ 16 มกราคม 2568 ดร.ณมาณิตา กลับบ้านเกาะ ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ประธานคณะกรรมการติดตามและขับเคลื่อนงานด้านการเกษตรและสหกรณ์ พร้อมด้วยนายอนุกูล พฤกษานุศักดิ์ รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี นายพรชัยอินสุข ประจำสำนักเลขาธิการนายกรัฐมนตรี นายเอกรัฐ พลซื่อ ประจำสำนักเลขาธิการนายกรัฐมนตรี และผู้ตรวจราชการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ตลอดจนคณะทำงานในคณะกรรมการติดตามและขับเคลื่อนงานด้านเกษตรและสหกรณ์ ตามนโยบายรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ได้ลงพื้นที่ตำบลท่าจีน อำเภอเมืองสมุทรสาคร เพื่อติดตามความก้าวหน้า การดำเนินงานโครงการก่อสร้างประตูระบายน้ำพร้อมอาคารประกอบปากคลองสุนัขหอน โดยมีดร.รังสรรค์ เจียรนัย นายกเทศมนตรีตำบลท่าจีน พร้อมคณะผู้บริหารและหน่วยงานราชการในสังกัดกระทรวงและสหกรณ์ให้การต้อนรับ และเข้าร่วมประชุมเพื่อนำเสนอความคืบหน้าของโครงการ รวมทั้งประเด็นข้อมูลในเรื่องอื่นๆ ทั้งนี้คณะของผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้ลงพื้นที่ตำบลท่าจีน 2 จุด ก็คือที่ห้องประชุมเทศบาลตำบลท่าจีน เพื่อร่วมการประชุมรับฟังความก้าวหน้าโครงการก่อสร้างประตูระบายน้ำพร้อมอาคารประกอบปากคลองสุนัขหอน โดยมีนายอภิชาติชุมนุมมณี ผู้อำนวยการสำนักพัฒนาแหล่งน้ำขนาดใหญ่กรมชลประทาน พร้อมหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้ข้อมูลและตอบข้อซักถามรับฟังข้อเสนอแนะในที่ประชุม จากนั้นคณะได้เดินทางไปยังจุดที่ 2 บริเวณปากคลองสุนัขหอนวัดชีผ้าขาวหมู่ 2 ตำบลท่าจีน เพื่อตรวจดูสภาพปากคลองสุนัขหอนและชี้จุดที่กำหนดให้เป็นพื้นที่ก่อสร้างโครงการดังกล่าว ซึ่งอยู่ถัดจากโครงการบ้านเอื้ออาทรท่าจีนขึ้นไปเล็กน้อย ข้อมูลของหน่วยงานต่างๆที่นำเสนอทำให้ทราบว่าโครงการก่อสร้างประตูระบายน้ำพร้อมอาคารประกอบปากคลองสุนัขหอนจะมีส่วนช่วยป้องกันปัญหาในพื้นที่ทางการเกษตรและพื้นที่ชุมชนเมือง รวมทั้งภาคการขนส่ง เนื่องจากที่ผ่านมาหากเป็นช่วงเวลาที่น้ำทะเลหนุนสูง จะส่งผลให้น้ำเค็มรุกเข้าพื้นที่การเกษตรทางตอนบนของแม่น้ำท่าจีน รวมถึงสร้างปัญหาน้ำเอ่อล้นตลิ่งท่วมบ้านเรือนประชาชน และท่วมผิวการจราจรพระราม 2 ซึ่งเป็นปัญหาต่อเนื่องมานานนายอภิชาติชุมนุมมณีผู้อำนวยการสำนักพัฒนาแหล่งน้ำขนาดใหญ่กรมชลประทานได้เปิดเผยถึงความคืบหน้า
ในส่วนของประตูคลองสุนัขหอนนะครับก็จะเป็นโครงการประตูระบายน้ำนะครับที่จะ
ของโครงการว่า ทางกรมชลประทานได้ดำเนินการสำรวจพื้นที่ในพื้นที่ดินเสร็จเรียบร้อยแล้ว
สามารถ
และได้รับงบประมาณปี
ทำการระบายน้ำในช่วงฤดูฝนนะครับ
2568เพื่อออกแบบ
แล้วก็ในฤดูแล้งเนี่ย
โดยขณะนี้อยู่ในระหว่างการออกแบบ
ก็จะเก็บกักน้ำไว้ในลำน้ำแล้วก็ป้องกันน้ำเค็ม
ซึ่งได้มีมิติของความกว้างความยาวจำนวนประตูระบายน้ำครบถ้วนแล้ว
ที่จะหนุน ไป สร้างความเสียหายกับพื้นที่การเกษตรนะครับ
ปัจจุบันคงเหลือการสำรวจฐานรากของประตูระบายน้ำ
ขณะนี้นะครับกรมชลประทานก็อยู่ในขั้นเตรียมความพร้อมนะครับ
ซึ่งต้องดำเนินการเจาะสำรวจลักษณะ
ซึ่ง ถ้ามี
หน่วยการ
ทางธรณี โดยจะดำเนินการเข้าเจาะสำรวจได้ในเดือนกุมภาพันธ์นี้
สำนักงานพัฒนาแหล่งน้ำของ
หากได้ผลวิเคราะห์ทางธรณีก็จะสามารถออกแบบประตูระบายน้ำคลองสุนัขหอนได้ทั้งหมด
ขนาดใหญ่กรมชลประทานนะคะเป็นผู้ นำเสนอรายละเอียด
จากการลงพื้นที่ในวันนี้ได้รับทราบข้อมูลคำแนะนำเพิ่มเติมจากนายกเทศมนตรีตำบลท่าจีน ในเรื่องของการติดตั้งระบบสูบน้ำซึ่งกรมชลประทานนำไปพิจารณาออกแบบเพิ่มเติม เพื่อให้สอดคล้องกับความต้องการของพื้นที่ หลังจากนี้เมื่อการออกแบบในส่วนที่เหลือสามารถกำหนดราคาได้อย่างชัดเจน กรมชลประทานจะเสนอเรื่องเข้าสู่คณะกรรมการลุ่มน้ำจังหวัด และคณะกรรมการทรัพยากรน้ำแห่งชาติต่อไปค่ะ
คลองสุนัขหอนนะคะพร้อมอาคารประกอบ ซึ่งในขณะนี้ทางกรมชลประทานก็ได้ดำเนินการในส่วนที่เกี่ยวข้องนะคะ เริ่มตั้งแต่สำรวจนะคะแล้วก็ เดือนกุมภาเนี่ยค่ะก็จะได้มาเจาะชั้นปฐพีนะคะ
ในส่วนของการก่อสร้างตัวประตูนะครับระยะเวลาก่อสร้างประมาณ 4 ปีนะครับแต่ก่อนที่จะมีการก่อสร้างเนี่ยต้องมีการเตรียมความพร้อมนะครับขณะนี้เนี่ยกรมชลประทานคาดว่าอาจจะสามารถเตรียมความพร้อมให้เสร็จในปี 2569 นะครับและจะจัดเข้าแผนงานก่อสร้างเนี่ยในปี 2570 นะครับเป็นต้นไปครับ
และวันนี้ในช่วงบ่ายนั้นก็ยังได้ลงพื้นที่ที่ทำการแปลงใหญ่กล้วยไม้หมู่ 2 ตำบลหนองนกไข่อำเภอกระทุ่มแบนจังหวัดสมุทรสาคร เพื่อรับฟังสรุปผลการดำเนินโครงการสินค้าเกษตรและบริการมูลค่าสูง 1 ท้องถิ่น 1 สินค้าเกษตรมูลค่าสูง ซึ่งทางเกษตรกรผู้ปลูกกล้วยไม้ได้มีการขอให้ความช่วยเหลือ
เป็นกลุ่มที่มีความเข้มแข็งมากนะคะ มีการบริหารจัดการทั้งในเรื่องของการผลิต
เรื่องปัญหาและความต้องการความช่วยเหลือของชาวเกษตรกรสวนกล้วยไม้ก็คือ
ในเรื่องของการตลาด มีคุณเบญจปุจฉา
1. การสร้างมูลค่าเพิ่มจากลำต้นกล้วยไม้แก่ 2. การพัฒนาสายพันธุ์กล้วยไม้พันธุ์ใหม่ๆ 3. การเพิ่มช่องทางการจำหน่ายตลาดในประเทศและต่างประเทศ 4. การส่งเสริมพลังงานทดแทน 5. ขอติดตั้งเครื่องสูบน้ำขนาดใหญ่ 2 เครื่อง ตรงประตูน้ำคลองหนองนกไข่อำเภอกระทุ่มแบน ไว้สำหรับช่วยระบายน้ำออกในช่วงฤดูฝน ซึ่งติดตั้งตรงจุดนี้ยังช่วยระบายน้ำจากคลองสาขาได้ด้วย รวมไปถึงปลายคลองจินดาในเขตจังหวัดนครปฐมด้วยค่ะ
เป็น
งานทดลอง
กี่ไร่ครับพี่ยุทธทั้งหมดที่มองเห็น
ตรงนี้แค่ 7 ไร่ครับ
สนับสนุนโดย เรียนมวยไทยกับครูหนึ่ง ดีกรีแชมป์โลกที่ NT2B มวยไทย Academy ชั้น 4 นภุพลาซ่า